ด้วยการไว้เล้าทราย ที่จริงอะมีตัวหนึ่งผมจะให้บูมมาถ่ายคลิปอยู่ มันเป็นที่นิ้วผมจะแบบว่ารักษามันอะให้มันมาถ่ายคลิปมันไม่ได้มา กลางวัน
อ๋อครับเดี๋ยวมา เดี๋ยวมาทำคลิปให้ครับ ติดตามใน YouTube กว่าสิบปีแล้วครับ เอฟ ซี ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อาจารย์ไก่กับเมียผมเลี้ยงอะไรดีครับ
อ่า เลี้ยงไก่อะได้ตังค์แต่ถ้าเลี้ยงเมียก็ได้ตังค์เหมือนกัน
อ๋อ อาจารย์ชูกัดมาแล้ว อาจารย์ครับยืมตังพันห้าฮ่า
<laughs> ไม่มีแล้วจน
ไก่ถ่ายขนหน้าชอบซีดจริงไหมครับ
ไม่จริงครับ
ไก่ป่วยกินน้ำเยอะรักษายังไงครับ
ก็ไก่เนี่ย ผมไม่อยาก พูดถึงคำเรื่องคำว่าสมุนไพรอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวก็ ปัญหาอะไรพวกเนี้ย บางที ผมอยากให้แบบว่าผมจะไลฟ์ทั้งหลายอย่างถ้าเป็นใน YouTube ผมจะพูดได้ทุกอย่างง่ายขึ้นแต่เน็ตมันช้าหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย แบบว่าพอเราพูดแล้วทางนู้นอีกสามสิบวิถึงจะรู้ว่า
คิดถึงนะครับ เดี๋ยวไปหานะครับ ชูกัด
สุกัด
กัดที่นจิตนะครับ
เออรู้ไอ้กัด
ครับ เลี้ยงชนปล่อยให้อยู่ดิน แต่เดินฝุ่นจะเป็นไรไหมครับ
ก็ไม่เป็นไรนะแต่ถ้าเราลูบน้ำขนมันเปียกนะเปิดมันเปิดดิน เปิดดินก็ต้องอาบน้ำ ไก่ที่อยู่บนดินนะครับมันไม่มีโอกาสที่จะหน้าซีดน้อยมากอ่ะ
อ๋อ แล้วห้ามให้เพื่อนพิมพ์เลขราคาไก่ครับ ขออย่าพิมพ์เรื่องราคานะครับ
ใช่
เดี๋ยวเมื่อกี้มีคนพิมพ์มาสองหมื่นดีผมไม่อ่าน <laughs> ปล่อยผ่านเลย
นะ
ประโยคของน้ำ ซาวข้าวคืออะไรหรอครับ
ไม่มีประโยชน์อะไรเลยเห็นพี่ผมเอาไปรดต้นไม้มันก็ออกดอกดีนะ
ประโยชน์
<laughs> ใช้กับไก่ไม่ได้เลย
อืม
ง่ายๆเลย เขาเอาไว้คายตัวไก่อ่ะ
ขอโทษครับ โอ้ครับพี่ผมก็ ครับพี่ขออย่าพิมพ์เป็นราคานะ อาจารย์ครับ ซื้อมาตอนแรกอ้วนกินข้าวดีออก อกไม่แหลม หลังๆไม่ค่อยกินข้าวผอมอกแหลมทำยังไงครับ
ผมว่าเขาน่าจะป่วยหรือก็ลำไส้อาจจะติดเชื้อ มันเลยไม่ค่อยกินข้าวหรือ กินพรมอันตรายสุด ผมว่ามันกินน่ะ
ไก่รุ่นทำยังไงให้อ้วนครับ
ก็ ก็ให้มันกินหัวอาหารผสมกับข้าวเลย
ให้กินแบรนด์ช่วยอะไรครับ
ผมก็ไม่รู้อะครับผมไม่กินตัวผมก็ไม่กินด้วยอ่ะ น่าจะอร่อยดีอะนะ
พี่นาบ เขานวมวันละสามยกเขาว่าแข็งจริงไหมครับอาจารย์
<laughs> ผมไม่รู้เดี๋ยวมันก็ดีดไก่แล้ว
โอ้โหโหดนะ ให้น้ำตาลกินแล้วหลายวันไหมครับถึงจะหาย
ก็กินไปเรื่อยๆมันไม่มีผลอะไรเนี่ย ยังไก่ที่เนี่ย ผมกินเอ๊ะ ระวังไอ้หนูเนี่ยกัดคนตายนะ
หนูผีป่ะใช่ป่ะที่เขาเรียก
ไอ้หนูปากเล็กๆเนี่ยกูเคยดูโทรทัศน์
อ่า เพราะเพราะเพราะหน้ามันจะไม่เหมือนหนูหนูธรรมดานะ
ใช่ มันเหมือนมีงวงงวงอ่ะ
ใช่หน้าหน้ามันจะงุ้ม
ยิ่งขนลุกเลยตอนนั้นดูในโทรทัศน์ก็บอกมันมีพิษ
อืม อาจารย์ครับซื้อไก่จากซุ้มดังกับ ซื้อที่แพ้ในสนาม แล้วซื้อตัวเมียมาผสมในมุมมองของอาจารย์แบบไหนดีกว่ากันครับ
ก็ ผมว่าไอ้พวกนี้มันอยู่ที่แบบว่า ความเชื่อใจของเรามากกว่า แล้วก็ดูเป็น ไก่เก่งเกิดทุกที่
ไก่เข้าคอร์สกี่วันหนึ่งทีครับ
ก็สิบวันสิบห้าวัน เลี้ยงสิบพักห้าพักสามแล้วแต่เราอ่ะค่อยซ้อม